อ่าสวัสดีครับ ผมออซซี่จาก Seven Shop นะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการติดตั้งสินค้าชิ้นนี้กันนะครับ ตัวนี้ก็คือ motowolf นะครับ เอ็ม ดี แอล หนึ่งเก้าหนึ่งสอง บี นะครับ ตัวนี้เป็น Helmet Anti Fog Lens นะครับ หรือว่าแผ่นที่เอาไว้ติดใต้ชิลหมวกกันน็อกนะครับ เพื่อป้องกันฝ้านั่นเองนะครับ จะคล้ายๆพวกแผ่น Pinlock นะ แต่ว่าตัวของ motowolf เนี่ยก็จะมีราคาที่ประหยัดกว่าเยอะนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าข้อดีมันคืออะไร เดี๋ยวผมให้ดูทีละชิ้นนะครับ แพ็กเกจเป็นแบบนี้นะครับ รุ่นใหม่จะไม่ใช่กล่องเทาๆแดงๆแล้ว อ่า มาดูก่อนนะครับ อุปกรณ์ในกล่องแกะมาก็จะมีแผ่นนี้หนึ่งอันนะครับ มีตัวแอลกอฮอล์ตัวนี้นะครับที่เอาไว้เช็ดทำความสะอาด แล้วก็มีผ้าเช็ดมาให้ด้วยนะครับ ตัวนี้ ชิ้นเลนส์นะครับ เป็นรุ่นใหม่นะ รหัส B นะครับ จะเห็นว่าเขามีเว้าช่องตรงนี้เห็นไหมฮะ ตรงนี้นะ ก็คือหลบหมุด Pinlock ที่ที่ชิวหมวกกันน็อกแบบนี้นั่นเองนะครับสำหรับ ท่านใดที่ใช้หมวกกันน็อกแบบที่มันมีแผ่นที่แบบมีหมุดสำหรับติด Pinlock นะ แล้วรุ่นเก่ามันติดไม่ได้นะครับ ต้องไปตัด pin ตัดอะไรกันตัวนี้เขาก็เว้าหลบมาให้แล้วดีทีเดียวนะครับ ตัวแผ่นนี้นะครับมันจะเป็นสองด้านนะครับ ก็คือด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นตัวฟิล์มแหละ และด้านหลังแผ่นสีขาวนะครับ จะเป็น positioning pad นะครับ คือเป็นตัวที่เราเอาไว้ติด เพื่อเล็งตำแหน่งก่อนติดฟิล์มใสตัวจริงนั่นเองนะครับ เพราะว่าเราติดที่หมวกเนี่ยมันจะได้มีตัวเป็น marker ให้เล็งนะ เพราะชิวมันจะใสๆมันเล็งยากแบบนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะให้น้องแบงค์เป็นคนสาธิตวิธีการติดตั้งนะครับ คลิปนี้คงสั้นๆแหละ เพราะว่าหลายๆท่านอาจจะงงว่ารุ่นใหม่ตัวเล็งอะไรอยู่ตรงไหนนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูเริ่มต้นกันเลย อันดับแรกนะครับ ชิวอันนี้ผมแนะนำเลยนะ ถอดออกมานะครับ อย่าติดที่หมวกน้ำติดยาก ถอดออกมานะครับ เอาไปล้างสไลด์หรือล้างอะไรก่อนก็ได้ให้มันไม่มีคราบมันนะครับ เราจะได้ติดง่ายนะทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ หรือว่าท่านใดไม่สะดวกเอาไปล้างนะครับ เขามีชุดทำความสะอาดให้อยู่ในแพ็คนะครับ เป็น ผ้าแอลกอฮอล์อันหนึ่งแล้วก็ผ้าเช็ดอันหนึ่งนะครับ แต่ว่านี่คือผมทำความสะอาดมาแล้วชุดนี้ผมก็จะไม่ได้ใช้นะนี่ผมไปล้างมาเลยนะครับ วิธีการติดตั้งนะครับ อันดับแรกเนี่ยเห็นตรงนี้ไหมฮะ นี่นะ ตรงนี้อย่างนี้นะครับ เราจะลอกชิ้นนี้ออกมาก่อนชิ้นนี้มันจะเป็นบางๆ ไม่เกี่ยวกับตัวฟิล์มนะครับอ่าลอกเลยฮะน้องแบงค์ อ่าชิ้นเนี้ยคือชิ้นที่เขาบอกว่ามันเอาไว้เล็งนั่นเองนะครับ เวลาเราลอกมาเราจะได้หน้าตาแผ่นมันแบบนี้มันจะงอไปงอมาได้ ให้สังเกตตรงนี้นะครับเขาจะมีเขียนว่า remove อยู่สองตำแหน่งนะครับ ตรงนี้มันเป็นตัวกาวสองหน้าแบบที่มันไม่ติดกับหมวกนะ คือเอาไว้เล็งตำแหน่งนะครับ ให้เราลอกสองชิ้นนี้ออกครับ มันจะเล็กๆนะครับ แบบนี้อ่าเดี๋ยวน้องเขาจะลอกให้ดูนะ ปึ๊ดเข้าไปนะฮะ อ่าลอกแล้วมันจะเป็นกาวเหนียวๆนิดหนึ่งอย่างนี้นะครับ อ่าด้านนี้เหมือนกัน อ่าแกะแค่ชั้นบนนะครับ เวลาเราลอกนะอ่าจะสังเกตว่ามันจะมีเนื้อกาวอยู่เดี๋ยวผมให้ดูแสงสะท้อนก่อน เห็นไหมครับนี่นะ หลังจากนั้นนะครับ ให้เราทำเอาด้านนี้ไปติดที่หมวกแบบนี้ นะครับเพื่อเล็งทีนี้มันมี mark นิดนึงนะครับเห็นไหมครับว่าตัวที่แผ่นเล็งเนี่ยมันจะมี mark สามเหลี่ยมอยู่แบบนี้นะ ทีนี้ใน shield บางรุ่นนะครับที่เขาจะมีตัว marker มาให้เหมือนกันอยู่ตรงนี้นะไม่รู้เห็นป่ะนะเนี่ยอยู่แถวนี้ เดี๋ยวผมหามุมไม่เห็นก่อนอย่าง shield ตัวนี้มันจะมี mark เป็นรูปสามเหลี่ยมลูกศรเหมือนกันนะครับสำหรับ shield ที่มีตัวหมุดยึด Pinlock นะครับส่วนใหญ่ก็จะมี mark นี้มาเพราะว่าเขาไปติดตั้งอยู่แล้วนะครับก็ให้เราทำการเอาแผ่นเล็งเนี่ยติดเข้าไปที่หน้าหมวกแบบนี้ก่อนนะครับ อ่าโดยเล็งจากตำแหน่งสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับเดี๋ยวให้น้องเขาเล็งนะ อ่าพอเล็งได้เล็งได้ตรงหรือไม่ตรงเราสามารถแกะเข้าแกะออกได้นะแผ่นนี้มันเอาไว้เล็งนะครับก็ติดให้มันตรงก่อนได้ตำแหน่งที่เราพอใจ นะครับตรงนี้ก็ขั้นตอนเล็งใช้เวลาสักครู่หนึ่งอ่ามันจะเป็นท่าประมาณนี้ กาวมันจะอยู่แค่ตรงที่ลิ้นแดงๆนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับ หลังจากที่เราติดแผ่น mark เข้าไปแล้วเราจะได้ท่าทางแบบนี้ เห็นไหมครับ ก็คือไอแผ่นนี้ก็คือแผ่นเล็งนั่นเองนะครับมันจะหันหน้าเข้ามาด้านในแบบนี้ เพราะว่าเดี๋ยวตัวแผ่นกันฝ้าเนี่ยเราจะติดที่ด้านในนะครับก็ ตัวนี้เราเอาไว้เล็งตำแหน่งมันเท่านั้นเองเพราะว่าเดี๋ยวเวลาเราจะติดแผ่นที่ตัวกันฝ้านะครับเราจะได้มองเห็นนะครับว่าตำแหน่งติดลงไปแล้วมันควรจะอยู่ตรงไหนนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะมาทำการติดแผ่นกันฝ้ากันโดยเราอาจจะเช็ดภายในอีกสักครั้งหนึ่งเพราะเมื่อกี้เราจับไปจับมาเนาะ อ่าทำการเช็ดนะครับผ้านี้ก็ผ้าที่เขาให้มาค่อนข้างดีนะเป็นผ้าไมโครไฟเบอร์นะครับสีดำนะครับ แกะจากกล่องแกะจากถุงให้เช็ดเลยนะครับมันจะยังไม่มีฝุ่นนะครับจะได้ทำความสะอาดง่าย นะครับหลังจากนั้นตัวนี้นะครับเราก็จะมาติดตัวนี้กันนะครับ อ่า อันนี้เราลอกออกไปแล้วนะครับสามารถลอกชิ้นใสได้มันจะมีขอบกาวอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ตรงนี้ที่แผ่นนะโทษทีผมมองไม่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับก็หลังจากที่เราลอกออกแล้วให้เราทำการติดตั้งเข้าไปได้เลย นะครับแบบนี้โดยเล็งจาก mark เห็นไหมครับว่าเขาก็จะมีลูกศรอยู่อ่ะผมช่วยจับ เห็นไหมครับว่าจะมีลูกศรอยู่บนล่างนะครับโดยที่ไอแผ่นสีแดงๆเนี่ยมันอยู่ข้างนอกนะครับไม่ต้องสนใจมัน อ่าเล็งจนตรงบนล่างนะครับ คล้ายๆติดฟิล์มมือถือนะแล้วก็ลูดลงไปเห็นไหมครับว่าตำแหน่งมันจะพอดีกับแผ่นด้านนอกเลยนี่เป๊ะๆเห็นไหมฮะ อ่าถ้ามันเบี้ยวเราก็ยกขึ้นมาหน่อยนะครับอย่างเงี้ยมันยกได้นะฮะ ประมาณนี้นะครับวิธีการติดตั้งเสร็จแล้วเราค่อย ลอกตัวนี้ออกนะครับไอ้ฟ้าๆเนี่ย นะครับ อ้าวแบงค์ไม่ได้ดึงด้านในออก <laughs> ด้านหน้ามีแผ่นหนึ่งไม่ได้ดึงออกไปก่อน ได้ครับน้องเขาลืมอ่าโอเคตรงนี้มันจะสามารถดึงออกได้นะครับไม่เป็นไร สีฟ้ามันจะมีมันจะมีเคลือบกันรอยแบบสีฟ้าๆเป็น liner แบบนี้มาสองด้านเดี๋ยวให้น้องเขาแก้ไขก่อนนะครับแต่ขั้นตอนติดตั้งเนี่ยจะประมาณนี้อ่าเนี่ยดึงได้เลยฮะ นี่แบบนี้นะครับ มี liner มาสองแผ่นเลยนะทั้งด้านในด้านนอกอย่างนี้นะครับมันก็จะใส อ่าเดี๋ยวติดใหม่เลยก็ได้ฮะเดี๋ยวจะติดให้ตรง mark ด้วย นี่นะครับ ก็คือหลักๆคือแผ่นด้านนอกเนี่ยไว้เล็งเดี๋ยวผมจับชิวไว้ให้นะพอดีทำกันสองคนนะโทษที อ่า แบบนี้นะฮะ อ่ารอบนี้ตรงกว่าเดิมอีกนะครับก็จะตรงกับแผ่นในพอดีอย่างนี้นะครับ มันจะยาวสั้นไม่เท่ากันนะเพราะด้านในมันโค้งนี่หลังจากติดได้คร่าวๆประมาณนี้นะจริงๆถ้าติดจริงๆก็ให้รูดอะไรอย่างเงี้ยให้เรียบร้อยนะครับแต่นี่คือผมเป็นสาธิตนะก็จะประมาณนี้ให้รู้ว่าชิ้นไหนใช้งานยังไงแล้วกันอ่าหลังจากที่เราติดได้แบบนี้แล้วเห็นไหมครับว่าตอนนี้ตัวแผ่นกันฝ้าจะถูกติดตั้งอยู่ภายในชิลหมวกกันน็อกแล้วซึ่งคือด้านในนะครับ หลังจากนั้นก็ให้เราทำการแกะไอ้ขาวๆนี่ออกเป็นอันเสร็จแล้ววิธีการติดตั้ง นี่เท่านี้เลยเห็นไหมครับเราก็จะมีแผ่นกันฝ้าอยู่ ด้านในหมวกแล้วนี่นะครับ แบบนี้นั่นเอง นะครับใสชัดเจนดีนี่เราต้องมองจากมุมนี้เอาผมมาค่อมหน้ากล้องให้ นี่นะครับ อ่าประมาณนี้นะครับไอ้ที่สะท้อนนี่คือไฟนะ อ่าประมาณนี้สมมุติว่ามุมไม่มีไฟนะครับนี่ก็ชัดเจนดีแบบนี้ อ่าก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ motowolf นะครับวิธีการติดตั้งนะครับ motowolf เอ็ม ดี แอล หนึ่งเก้าหนึ่งสอง บี นะครับอ่า Helmet Anti Fog Lens นั่นเองนะครับแล้วก็เช่นเคยนะครับถ้าสนใจสินค้าตัวนี้ติดต่อทางร้านได้เลยหรือว่าช่องทางออนไลน์เราจะมี Shopee นะครับซึ่งก็จะมีคอยทีมงานคอยอัปเดตสินค้าเรื่อยๆนะครับลองแวะเข้าไปชมกันได้นะครับสินค้า motowolf หรือ Mototech เรามีทุกรายการเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมากครับสวัสดีครับ